The ocean. Memories die out too hard. That we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we.
สวัสดีครับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้เราจะพามาชมงานขุดร่องสวนนะครับ พื้นที่1 ไร่กว่าๆนะครับ ก็ตามภาพมุมสูงเลยนะครับ จะเป็นร่องแปลงปลูกนะครับ อยู่2แปลงตรงกลางนะครับ เราก็จะเป็นคันล้อมรอบนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยที่คันล้อมรอบพื้นที่ทั้งหมดครับ ตรงที่แนวที่เราเดินอยู่นี่จะเป็นแนวคันล้อมนะครับ คันล้อมตัวนี้หลังคันจะกว้างอยู่ที่3 เมตรนะครับ ความสูงจากพื้นนาเดิมจะอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ แล้วก็จะเว้นตะพักไว้ประมาณ50 เซนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเหมือง ตัวเหมืองเนี่ยจะกว้างอยู่ที่2.50 เมตรนะครับ ที่ความลึก1.70 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวร่องปลูกนะครับ ตัวร่องปลูก ถ้าวัดจากฐานของร่องปลูกเลยนะครับ จะกว้างอยู่ที่7 เมตรนะครับ แต่ถ้าวัดจากยอดดินนะครับ ยอดดินก็คือว่าเราเกลี่ยดินขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ที่5 เมตร ประมาณ5.50 เมตรนะครับ ก็เท่ากันทั้ง2ร่องนะครับ ก็จะได้ดินยกสูงขึ้นมาประมาณ40 เซนนะครับ ตัวร่องดินกลางนะครับ ดินที่นี่เป็นดินปนทรายนะครับ พอขุดปุ๊บน้ำก็ซึมออกตามมาเลยนะครับ ทำให้การเก็บหลังแปลงนะครับ จะทำได้ยากนะครับ เพราะว่าดินมันจะติดเกาะบุ้งกี่มาตลอดครับ เหมือนเราเดินลุยผ่านหน้าดินที่แบบชื้นๆแล้วติดรองเท้าแบบนั้นเลยครับ ก็จะขัดเรียบไม่ได้นะครับ ก็เราก็อธิบายให้เจ้าของเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเคยท่วมแล้วก็แช่มาด้วยนะครับ แปลงนี้เราก็เหมารวมทั้งระบบท่อน้ำเป็นเสร็จให้ทั้งหมดเลยนะครับ เจ้าของที่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับ แค่ ดูตอนช่วงเราวัดที่ตอนแรกอย่างเดียว ท่อน้ำก็วางทั้งหมด3จุดนะครับ วางจากพื้นนา เข้าตัวเหมือง แล้วก็วางจากตัวสระเข้าตัวเหมือง แล้วก็ วางตรงที่เป็นทางเข้าล็อกกลางนะครับ อันนี้ล็อกกลางเจ้าของที่เขาต้องการให้ผ่านะครับ ไม่ได้ทำเป็นกักไว้ข้ามนะครับ อันนี้เราใช้เป็นรถขุด2ตัวนะครับ รถขุดเล็ก2ตัว ขุดคันหนึ่งแล้วก็เกลี่ยคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ลักษณะพื้นที่จะเป็น ที่ท้ายแคบนะครับ แต่หน้าบานนะครับ จะต่างกันอยู่ประมาณ3เมตรนะครับ ด้านหน้าจะ32เมตร ด้านหลังจะ29เมตรนะครับ พื้นที่แปลงนี้ ก็หลังคันมันจะไม่ถือว่าขรุขระมากนะครับ จะเป็นเหมือนแค่เม็ดดินฟูๆเฉยๆแต่ถ้าเป็นดินนาอย่างเช่นพวกดินเหนียวอะไรแบบนี้นะครับ เราจะสามารถขัดให้เรียบให้มันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นดินทรงนี้นะครับ จะได้แค่ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแปลงนี้ ตอนนี้เรากำลังย้ายไปขุดที่ อำเภอศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจ รถมาถึงเพชรบูรณ์แล้วอยากจะได้ต่อเลยก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้รถเรากำลังเดินทางไปแถวๆโรงงานน้ำตาลลินศรีเทพนะครับ โอเคครับผมสำหรับแปลงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ กับงบ เบาๆนะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ